สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองค่ะ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนก็จะมาแจ้งข่าวสารแพ็กเกจเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเหมือนเดิมนะคะ แต่สำหรับวันนี้ขอพูดถึงเครือข่าย AIS ก่อนนะคะ ใครที่กำลังรออยู่ก็ ฝากดูกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องหมอนทองเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับแพ็กเกจอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่าย dtac หรือ TrueMove เดี๋ยวหมอนก็จะมาแจ้ง คราวหน้านะคะ แต่สำหรับคลิปนี้ขอเป็น AIS ก่อนเลย หรือจะเป็น วันทูคอล ก็ได้นะคะ เครือข่ายเดียวกัน นะคะ ในเครือข่ายของ AIS หรือ วันทูคอล ที่หมอนจะพูดถึงนี้จะเป็นระบบเติมเงินนะคะ เป็นการจ่ายแบบเติมเงินรายเดือนนะคะ หมายถึงว่าเราจ่าย 1 ครั้งเราสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ต หรือจะโทรฟรีได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ แต่ไม่มีบิล นะคะ มาเรียกเก็บให้เราไปจ่ายที่เซเว่นหรือ เคาน์เตอร์เซอร์วิสใดๆทั้งสิ้น ระบบเติมเงินหมายถึงว่าถึงเวลาปุ๊บเขาจะส่ง SMS มาในโทรศัพท์ของเราว่าอีก 3 วันแพ็กเกจเน็ตของคุณจะหมด กรุณาเติมเงินอย่างนี้นะคะ ก็ให้เราเติมเงินไว้รอเลยนะคะ แพ็กเกจที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้ ก็ จะมีการจำกัดนะคะจำนวนจิกให้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็เป็นมาแล้วหลายเดือน ใครที่ถามถึงแพ็กเกจที่เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ไม่มีแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีแล้วทุกเครือข่ายเหมือนกันหมดคือให้จำนวนจิกมา เท่านี้พอใช้งานครบจำนวนจิกที่เขากำหนดความเร็วเขาก็จะปรับลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้งานเยอะๆ คุณก็จะต้องซื้อแพ็กเกจที่มีราคาแพงขึ้น นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะว่ามีแพ็กเกจอะไรบ้างนะคะ แพ็กเกจแรกนะคะที่หมอนที่จะพูดถึงก็คือใครที่ใช้เน็ต 5G มือถือ 5G อยู่นะคะ ก็สามารถเลือกแพ็กเกจนี้ได้เลยก็คือแพ็กเกจ 5G จำนวนจิกที่ให้มา <coughs> 90 จิกนะคะ แต่จะแบ่งเป็นตัว 5G ได้มาอยู่ที่ 20 จิก ครบ 20 จิกปุ๊บ ในคลื่นความถี่ 4G ก็จะได้ความเร็วมาอยู่ที่ 15 เมกะบิตเหมือนกัน แต่ได้จำนวนจิกอยู่ที่ 70 จิกนะคะ เมื่อเราใช้งานครบหมดแล้วปุ๊บเนี่ย ความเร็วก็จะปรับลดลงเหลือ 384K 384K ตัวนี้ก็เล่นได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ แต่อาจจะช้าลงนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่ใช้งานไม่เยอะก็อาจจะ 90 จิกพออยู่ตลอดทั้งเดือนเลย ที่ความเร็ว 15 เมกะบิตนะคะ แพ็กเกจนี้มีแถมโทรฟรีให้ทุกเครือข่ายนะคะ โทรฟรีนานครั้งละ 15 นาทีนะคะ Wi-Fi ของ AIS ได้ฟรีนะคะ ใครที่ต้องการสมัครจะซื้อซิมใหม่ เปิดเบอร์ใหม่ลงทะเบียนแล้วก็เติมเงินสมัครได้เลย หรือจะให้ร้านค้าเขากดสมัครผ่านแอปพลิเคชันให้เลยก็ได้ หรือคนที่จะย้ายค่ายมาในเครือข่ายของ AIS ได้ภายใน 7 วันหลังจากที่เราเปิดเบอร์หรือได้รับ ย้ายค่ายสำเร็จแล้วนะคะรหัสที่ใครต้องการสมัครนะคะ รหัสกดนะคะ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9231 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก หมอลืมบอกไปนะคะสำหรับแพ็กเกจนี้ราคาอยู่ที่ 300 บาทต่อเดือน ต่อมาแพ็กเกจ 5G ตัวที่ 2 นะคะ แพ็กเกจที่ 2 จะได้เน็ต 5G และเน็ต 4G รวมอยู่ที่ 80 จิกนะคะ 80 จิกตัวนี้ได้เน็ต 5G มาที่ 10 จิก เราใช้งานครบเรียบร้อย ทั้งหมดเลยจำนวนจิกที่ให้มา ความเร็วจะปรับลดลงเหลือ 384K เหมือนกัน แพ็กเกจนี้ก็มีโทรฟรีให้ทุกเครือข่าย Wi-Fi ฟรีนะคะ ราคาสำหรับแพ็กเกจนี้อยู่ที่ 250 บาทต่อเดือน ใครที่ต้องการสมัครกดดอกจัน 777 ดอกจัน 9230 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ต่อมาแพ็กเกจที่ 3 แพ็กเกจนี้สำหรับคนที่ใช้มือถือที่ไม่ใช่ 5G นะคะ ก็จะใช้เน็ต 3G 4G ทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะได้เน็ตมาที่ 50 จิกต่อเดือน ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนกันนะคะ แพ็กเกจนี้นะ โทรฟรีนานครั้งละ 15 นาที วันหนึ่งคุณจะโทรกี่ครั้งก็ได้ แต่ต้องไม่เกิน 15 นาทีต่อครั้งนะคะ เน็ต 50 จิกต่อเดือน เมื่อใช้งานครบปุ๊บ ความเร็วจาก 15 เมกะบิตก็จะปรับลดลงเหลือ 384K เหมือนกันนะคะ 384K โทรฟรีทุกเครือข่าย ราคานี้อยู่ที่ 200 บาทต่อเดือนค่ะ ราคารวมภาษีแล้วนะคะ 200 บาทต่อเดือน ใครที่ต้องการก็เติมเงินกดรหัสสมัครตามนี้เลยค่ะ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9026 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ต่อมาแพ็กเกจที่ 4 แพ็กเกจนี้สำหรับคนที่ใช้ไม่เยอะนะ ได้เน็ตจำนวน 30 จิกต่อเดือน ปรับลดลงเหลือ 384K เล่นได้ตลอดทั้งเดือน โทรฟรีเฉพาะเครือข่าย AIS ราคา 150 บาทต่อเดือนนะคะ กดรหัสตามนี้นะคะ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9232 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก นะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่ 5 แล้วนะคะ แพ็กเกจนี้ก็ จำนวน 30 จิกเหมือนกัน 150 บาทต่อเดือนเหมือนกัน แต่ไม่มีโทรฟรีให้ 30 จิกตัวนั้นจะได้มาความเร็ว 2 เมกะบิตนะคะ แต่สำหรับตัวนี้จะได้ความเร็ว 4 เมกะบิต แต่ไม่มีโทรฟรีให้ราคาเดือนละ 150 บาทเท่ากันนะคะ รหัสที่ใช้สมัครนะคะ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 9024 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ต่อมาแพ็กเกจที่ 6 นะคะ แพ็กเกจนี้ จะแตกต่างจากแพ็กเกจอื่น อินเทอร์เน็ตมาที่จำนวน 70 จิก ณที่ความเร็วนะคะ 20 เมกะบิต นะคะ 20 เมกะบิตจำนวน 70 จิกต่อเดือน ไม่มีโทรฟรีให้นะคะ ได้ Wi-Fi AIS ฟรีอย่างเดียว จากนั้นความเร็วจะปรับลดลงเป็น 1 เมกะบิต เล่นได้ตลอดทั้งเดือนราคา 300 บาทนะคะ ถ้าใครต้องการสมัครก็กดดอกจัน 777 นะคะ 9027 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ทั้งหมด 6 แพ็กเกจนี้นะคะ ใครที่ใช้งานเยอะก็ลองเลือกดูแล้วกันนะคะว่าจะเอาแพ็กเกจอะไร ถ้าไม่ได้ใช้งานเยอะก็ 150 บาทต่อเดือน หรือจะเอา 200 บาทต่อเดือนแถมโทรฟรี แต่เน็ตลดลงนะคะ 384K จะมีแพ็กเกจสุดท้ายแพ็กเกจเดียวที่ความเร็วอยู่ที่ 1 เมกะบิตนะคะ ลองเลือกดูแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกดแชร์ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ